ถามกันทุกคนเลยก็คือตอนนี้มีไฟมีแรงอยากทําธุรกิจมีเงินจะไปลงทุนทําธุรกิจแต่ไม่รู้จะทําธุรกิจอะไรดีซึ่งวันนี้เนะี่ยผมพาทุกคนมาเจอกับคนคนหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าเขาจะตอบคาถามนี้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะหลายคนเรียกเขาว่าอาจารย์หลายคนเรียกเขาว่า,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 เ,เ,า,วาเป็นที่ปรึกษาและหลายคนก็เรียกเขาว่าเป็นหมอดูธุรกิจที่จะมาดูให้ว่าไม่ได้ดูพื้นดวงนะครับแต่ดูว่าอ๋อเราเนี่ยแบกราวเป็นยังไงอยากจะทําสินค้าขายประมาณนี้มันเหมาะไหม คุณเราได้หรือเปล่าซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมจะชวนคุณมาปุยกับผู้ชายคนนี้ครับคือคนที่มีชื่อว่าคุณวีสืบสักจากวีคอมเมอร์จริงๆในตั้งแต่ตอนผมเริ่มทำธุรกิจแรกๆผมดูพี่วีนะผม <ฮะ S 2> จำได้พี่เหรอพีใ่ใช่ๆแล้วตอนนั้นมีพี่วีก็ไปออกหลายรายการนะ<ช>แล้วก็แบบไดไอเดียแบบปิ๊งไอเดียหลายอย่างเลยจากผู้ชายคนนี้ต้องขอบคุณย้อนกลับไปในเวลานั้นเลยนะครับวันนี้ก็ถึงทีผมบ้างละที่ผมจะเป็นคนมานั่งสัมภาษณ์พี่วีบ้างโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นก่อนไปเริ่มการพี่วีเล คร่าวๆประวัติให้เพื่อนๆรู้จักได้ไหมได้เลยครับผมรู้จักพี่บีในฐานะที่ปรึกษาครับเนาะแล้วก็ก็เป็นคนเก่งเรื่องการตลาดคนหนึ่งเลยก็เลยวันนี้ครับอยากให้เพื่อนๆได้รู้จักั้นได้